ตอนนี้เรามาอยู่ที่โรงงาน ทอถักพรมนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดี
สวัสดี yes ตอนนี้ก็จะเป็น ตัวอย่างพรมนะคะ เขากำลังทำลายให้เหมือนกับข้างบนค่ะ อันนี้จะเป็น ไหมพรมนะคะที่ใช้ทอ แล้วก็ อันนี้ใส่เป็นตัวอย่าง อันนี้ก็เป็นขนวูนะคะ เดี๋ยวจะปั่นให้เป็นด้าย เพื่อที่จะไปทอข้างบนต่อนะคะ อันนี้ก็ปั่น ขนวูให้เป็น ด้ายนะคะ เพื่อที่จะไปทอผ้า